มาติดหัวตะปูครับด้วยกาวตัวนี้ กันน้ำหัว ยังไม่เคยใส่เลยครับ ซื้อมาใหม่ๆแกะกล่อง จั่วนี่คือแหลมกันเนี่ย แต่ย่าง เอา ตายโอ้ ติดก่อนนี่เลย เอาละ ทดสอบในสิ่งที่ไม่เคยรู้มาก่อน เห็น ได้เอาหัวตะปูไปเลย เดี๋ยวเห็นป่ะลูกเนี่ย เดี๋ยวเห็นป่ะ
เห็นอยู่
อ่าโอเคพอดีติดไปเรื่อยๆ เอาละ ตัดฉีกติดครับ ตัดฉีกติดหัวตะปู เลย โอ้ยตาเหนียวนิดเลย อ่า โอเค เห็นปะลูกเห็นปะ
เห็นอยู่ครับ
อันนี้แหละ กันรั่วกันซึมครับ ยัดไปเลย หัวตะปูโก้แผ่นแลนนี่นี่ต้องติดครับ อืม โอ้บ่ได้เอาตรงนี้ครับ น้อยโพด ตัดออกน้อยโพด เอา อันนี้ต้อง ยาวเป็นพิเศษจังหน่อย ประมาณนี้ อู้แดด แดดเปรียงๆได้นี่เลย หนักเลย เอาไปนี่ นี่ซะเลย แนวขางล่างนี่มันจะมันหัว นี่เนาะ เห็นบ่นี่ซุ่มเห็นบ่
เห็นอยู่ครับ
ฝนตกย่ำใดหลังคากับหัว เพราะว่าหัวตะปูมันโผล่ครับ ต้องปิด หัวตะปู หัวน็อตทุกอันได้ละ ปาดติดปาดติดเลย กาวยาง เหนียวตุ้ย ได้ละ เว้ยเสียงยัง ไก่ย่าง ยึดทุกหัวเลย หัวตะปูทุกหัว แบบนี้ ตรงนี้เราเห็นไหมเนี่ย
เห็นอยู่ครับ
อ่ะ โอ้ย ฮ้อนแดดก็ได้
บ่เห็น <laughs> บ่เป็นหยังเนาะ
เออว่าไปยัง
เห็นส่ำนี้ล่ะครับ
เดี๋ยวค่อยแกะ มันมืดเนาะ โอ้ยฮ้อน ร้อนตับแตก ฮ้อนฟ้าตีนหรือเปล่านี่ อันนี้เห็นอยู่แล้วเนาะ
เห็นครับ
เออ นี่นะครับติดไปเรื่อยๆ ป้องกันน้ำรั่วรั่วซึมรั่วซึม รั่วซึมครับเป็นรั่วซึม อ่ะ หยุมหยุมหยุมปิดเลย เอา ติดจากหัวกันครับบ่ไหวแดดร้อนเดี๋ยวจะกลับเข้าห่มกัน แย่แย่ ร่มก่อนครับพี่น้องเลย มันร้อนครับ เดี๋ยว ให้แรงจังหน่อยค่อยมาลุยกันต่อ
เหลืออีกหลายบ่ครับ
อย่าติดให้เบิดเลยลูก พ่อจะติดให้เบิดเลย เอาโอเคครับ เดี๋ยวพักก่อนพักก่อน